คำถามที่ว่า อายุมีผลกับการกู้สินเชื่อไหม นี่เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆเลยนะครับ และส่งผลกระทบโดยตรงต่อโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้คนในแต่ละช่วงวัยเลยครับ ผมว่ามันเป็นหัวข้อที่เต็มไปด้วยแง่มุมที่น่าสนใจและละเอียดอ่อนมากครับ ต้องบอกเลยว่า อายุมีผลอย่างมากกับการพิจารณาสินเชื่อครับ มันไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขบนบัตรประชาชน แต่เป็นดัชนีสำคัญที่สถาบันการเงินใช้ในการประเมิน ความเสี่ยง และความสามารถในการชำระหนี้ของผู้กู้ในแต่ละช่วงชีวิตเลยทีเดียวครับ สถาบันการเงินไม่ได้มองอายุเพียงด้านเดียว แต่จะพิจารณาควบคู่ไปกับปัจจัยอื่น ๆ เช่น อาชีพ รายได้ ประสบการณ์การทำงาน ประวัติเครดิต และประเภทของสินเชื่อ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า อายุเป็นหนึ่งในปัจจัยเริ่มต้นที่ถูกพิจารณาอย่างเข้มข้นเลยครับ เรามาลองแบ่งช่วงอายุและดูผลกระทบที่มีต่อการกู้สินเชื่อกันนะครับ ช่วงวัยรุ่นตอนปลายถึงวัยเริ่มต้นทำงาน ประมาณ 20-25 ปี ในวัยนี้คนส่วนใหญ่เพิ่งเรียนจบใหม่ หรือเพิ่งเริ่มต้นทำงานครับ สิ่งที่สถาบันการเงินจะมองเห็นคือ ความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงครับ เนื่องจาก ประสบการณ์การทำงานน้อย ผู้กู้ในวัยนี้มักจะมีประสบการณ์การทำงานไม่กี่ปี หรือบางคนยังไม่ผ่านช่วงทดลองงานด้วยซ้ำทำให้รายได้ยังไม่มั่นคงนัก และยังไม่มีประวัติการทำงานที่ยาวนานพอที่จะสร้างความน่าเชื่อถือ รายได้ยังไม่สูงมาก เงินเดือนเริ่มต้นของบัณฑิตจบใหม่ มักจะยังไม่สูงทำให้ความสามารถในการผ่อนชำระหนี้ยังจำกัด ภาระหนี้สินเพื่อการศึกษา บางคนอาจจะยังมีภาระหนี้กยศ หรือหนี้สินเพื่อการศึกษาอื่น ๆ ซึ่งเป็นภาระที่ต้องผ่อนชำระทำให้ความสามารถในการก่อหนี้ใหม่ลดลง ประวัติเครดิตยังไม่ถูกสร้าง ผู้กู้ในวัยนี้ส่วนใหญ่อาจจะยังไม่เคยมีบัตรเครดิต หรือไม่เคยขอสินเชื่อประเภทอื่นมาก่อนทำให้สถาบันการเงินไม่มีข้อมูลในการประเมินประวัติการชำระหนี้ Credit History ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการพิจารณาสินเชื่อ ด้วยเหตุผลเหล่านี้ การขอสินเชื่อประเภทต่างๆ เช่น สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อรถยนต์ หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินเชื่อบ้าน จะค่อนข้างยากลำบากครับ อาจจะต้องใช้ผู้ค้ำประกัน หรือต้องมีเงินดาวน์ที่สูงมาก และอาจจะได้รับวงเงินที่ไม่สูงนัก ดอกเบี้ยก็อาจจะแพงกว่ากลุ่มอายุอื่น เพราะธนาคารมองเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงกว่านั่นเองครับ ช่วงวัยทำงานตอนกลางประมาณ 26-45 ปี นี่คือช่วงทองของการกู้สินเชื่อเลยครับ ในช่วงวัยนี้ คนส่วนใหญ่มีความมั่นคงในอาชีพการงานมากขึ้น ประสบการณ์ทำงานยาวนานขึ้น รายได้ปรับเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ และมักจะมีประวัติเครดิตที่ดี จากการผ่อนชำระบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล หรือสินเชื่อรถยนต์มาก่อนแล้ว รายได้ที่มั่นคงและเติบโต เป็นช่วงที่รายได้อยู่ในระดับสูงสุด หรือกำลังจะไต่ระดับขึ้นไปทำให้ความสามารถในการผ่อนชำระหนี้สูงขึ้น ประสบการณ์การทำงานที่ยาวนาน สถาบันการเงินมองว่ามีความมั่นคงในอาชีพสูง มีโอกาสตกงานน้อยกว่า ประวัติเครดิตที่ดี การมีประวัติการชำระหนี้ที่ดี จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถืออย่างมาก ทำให้มีโอกาสได้รับการอนุมัติสินเชื่อวงเงินสูงขึ้น และอาจจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ดีขึ้นด้วย ความต้องการใช้สินเชื่อ วัยนี้มักเป็นวัยที่ต้องการสินเชื่อเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อเพื่อการศึกษาต่อ หรือสินเชื่อเพื่อการลงทุนทำธุรกิจ ดังนั้นผู้กู้ในช่วงวัยนี้จึงมีโอกาสได้รับการอนุมัติสินเชื่อสูงที่สุดครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินเชื่อบ้าน เนื่องจากมีระยะเวลาการทำงานที่เหลืออยู่ยาวนานพอ ที่จะผ่อนชำระหนี้ก้อนใหญ่ได้จนครบกำหนดก่อนเกษียณอายุ และสถาบันการเงินก็มองเห็นศักยภาพในการสร้างรายได้ที่มั่นคงในระยะยาว ช่วงวัยใกล้เกษียณถึงวัยเกษียณประมาณ 46 ปีขึ้นไป ในวัยนี้การพิจารณาสินเชื่อจะกลับมามีความเข้มงวดมากขึ้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออายุเข้าใกล้ช่วงเกษียณหรือเลยวัยเกษียณไปแล้ว ระยะเวลาการทำงานที่เหลืออยู่สั้นลง นี่คือปัจจัยสำคัญที่สุดครับ สถาบันการเงินจะพิจารณาว่า ผู้กู้ในเวลาเหลืออีกกี่ปี ที่จะทำงานและมีรายได้เพื่อชำระหนี้ก้อนใหญ่ เช่น สินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถยนต์ ซึ่งมักจะผ่อนชำระนาน 20-30 ปี หากผู้กู้อายุ 55 ปี ก็จะเหลือเวลาผ่อนชำระเพียง 5-10 ปีเท่านั้นก่อนเกษียณ ทำให้ภาระผ่อนต่อเดือนสูงขึ้นอย่างมาก หรืออาจจะไม่สามารถกู้สินเชื่อระยะยาวได้เลย รายได้หลังเกษียณ หากเป็นวัยเกษียณแล้ว รายได้หลักจะหายไป หรือลดลงอย่างมาก เหลือเพียงเงินบำนาญ เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือเงินจากการลงทุน ซึ่งอาจจะไม่เพียงพอต่อการผ่อนชำระหนี้ ความเสี่ยงด้านสุขภาพ แม้จะไม่ใช่ปัจจัยหลักในการพิจารณาสินเชื่อ แต่สถาบันการเงินก็อาจจะพิจารณาภาพรวมของความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุได้ ด้วยเหตุผลเหล่านี้ การขอสินเชื่อระยะยาว เช่น สินเชื่อบ้านจะค่อนข้างยากลำบากครับ อาจจะต้องใช้ผู้กู้ร่วมที่มีอายุน้อยกว่า มีรายได้มั่นคงกว่า หรือต้องใช้หลักประกันที่มีมูลค่าสูงมาก และได้รับวงเงินที่จำกัดครับ ส่วนสินเชื่อระยะสั้น เช่น สินเชื่อส่วนบุคคล หรือบัตรเครดิต อาจจะยังพอขอได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับรายได้หลังเกษียณและประวัติเครดิตที่ดีครับ ปัจจัยเสริมอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับอายุ ประกันชีวิต ในสินเชื่อบางประเภท โดยเฉพาะสินเชื่อบ้าน สถาบันการเงินมักจะแนะนำหรือบังคับให้ทำประกันชีวิต เพื่อคุ้มครองหนี้ MRTA หรือ MLTA หากผู้กู้เสียชีวิตก่อนชำระหนี้หมด ซึ่งเบี้ยประกันก็จะสูงขึ้นตามอายุของผู้กู้ครับ ยิ่งอายุมากเบี้ยประกันก็จะยิ่งแพงขึ้น ประเภทของสินเชื่อ สินเชื่อแต่ละประเภทมีระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุดที่แตกต่างกันครับ สินเชื่อบ้านมักจะยาวที่สุด 30 ปี สินเชื่อรถยนต์ประมาณ 5-7 ปี และสินเชื่อส่วนบุคคล 3-5 ปี การมีอายุที่เหมาะสมกับระยะเวลาผ่อนชำระเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ อาชีพและลักษณะการจ้างงาน บางอาชีพ โดยเฉพาะฟรีแลนซ์หรือเจ้าของธุรกิจ อาจจะต้องใช้เวลาในการสร้างความน่าเชื่อถือทางการเงินมากกว่าพนักงานประจำที่ได้รับเงินเดือน สรุปแล้ว อายุจึงเป็นเหมือนตัวกำหนดช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการก่อหนี้ก้อนใหญ่ ๆ ครับ วัยเริ่มต้นทำงานอาจจะยังไม่พร้อม วัยกลางคนคือช่วงเวลาที่ดีที่สุด และวัยใกล้เกษียณหรือเกษียณแล้วก็จะเริ่มมีข้อจำกัดที่มากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อายุเป็นเพียงปัจจัยหนึ่งเท่านั้น สถาบันการเงินจะพิจารณาองค์ประกอบของผู้กู้ร่วมกันเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ ความมั่นคงในอาชีพ ประวัติเครดิต ภาระหนี้สินเดิม และหลักประกัน การเตรียมความพร้อมในปัจจัยเหล่านี้ให้ดี จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการเพิ่มโอกาสในการอนุมัติสินเชื่อ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงอายุใดก็ตามครับ